เครียดสิคะหกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีสถานการณ์ตรงบ้านหนองจานที่สระแก้ว
ครับ
ให้ดูค่ะ
ครับ
อันนี้ด้านหลังที่บอกว่าเหลี่ยมเขมร
อืม
แล้วใช้โล่มนุษย์อ่ะ
โอ้โฮ
คุณผู้ชมดูสถานการณ์ความตึงเครียดค่ะเพราะว่าเขาทั้งตะโกนด่าและเขาเอาเด็กเอาผู้หญิงมาเป็นโล่มนุษย์ทหารไทย
ครับ
อดทนแล้วก็อดกลั้นมากๆค่ะ
ជួយមើលជួយមើលបងបងขโมยของพี่พี่เอาอะไรมาอ้างฮะพี่เอาอะไรมาอ้างฮะฮะพี่เอาอะไรมาอ้างเอาไปเป็นที่ของพี่อะ
วุ่นวายเลย
ครับ
คือมันมาคุช่วงบ่ายค่ะ
ครับ
แล้วบ่ายสองเนี่ยโอ้โหเมื่อวานนี้จุดตรงนี้นะคะที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงที่จังหวัดสระแก้วแล้วที่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคือฝั่งกัมพูชาก็ถ่ายคลิปแล้วก็มีการไลฟ์ด้วยแล้วก็ตะโกนด่าทอทหารไทยค่ะทหารไทยเนี่ยก็ต้องตรึงกำลังอยู่ตรงนั้นแล้วเขาอ้างว่าอะไรเขาอยู่มา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วจะมาเอาพื้นที่เป็นของเขาเหรอ คุณผู้ชมคะทหารไทยเนี่ยก็เอารั้วลวดหนามกางกั้นอาณาเขตตรงนี้ใช่ไหมแล้วชาวกัมพูชาพอรู้ก็มารวมตัวมายืนประจันหน้าทหารไทยยกมือถือโวยวายบอกว่าทหารไทยเป็นขโมยมีสิทธิ์อะไรมาหาว่าที่ดินตรงนี้เป็นของประเทศไทย ทหารไทยก็พยายามกางรั้วลวดหนามชาวบ้านก็ยิ่งตะโกนด่าเสียงดังมันมียื้อยุดฉุดกระชากผลักทหารไทยเอาของปาทหารไทย
อืม
ฝ่ายทหารไทยก็ตรึงกำลังหลีกเลี่ยงการปะทะนะคะ เพราะว่าฝั่งนั้นน่ะเขาก็เอาไม้มาเขี่ยจะรื้อรั้วลวดหนามทหารไทยยอมไหมล่ะลองดูค่ะ
มาเอา มาเอาที่ของใครทองคำเมนได้ยังไง มาเอาทางวันเลย มาเอาทางวันเลย ชื่อจับมาบังแม่บังโอน
คุณผู้ชมนี่ฝั่งกัมพูชาที่เขาถ่ายคลิปนะ
ครับ
มาเอาที่ได้ยังไงมาเอาทั้งวันเลย
เออ
อยู่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วในคลิปนี้ คุณผู้ชมเห็นทหารกัมพูชาใช่ไหมทหารกัมพูชาสี่นายน่ะเมื่อกี้ตอนกล้องแพนนี่นี่นี่เราทำสโลว์แล้วค่ะลูกศรแดงๆเมื่อกี้
อืม
ทหารกัมพูชาสี่นายเนี่ยอยู่หลังชาวบ้าน เป็นแนวหลังเป็นแบ็คให้กับชาวบ้านเหรอแล้วทหารก็ยกมือถือมาถ่ายคลิป ไม่ห้ามอ่ะ ไม่ห้ามคนของตัวเองอ่ะ
อืม
ไม่เรียกคนกัมพูชากลับมาอย่าไปปะทะอย่าไปโวยวาย หรือ เขาก็อยู่เบื้องหลังอันนี้ด้วยนี่แหละคุณผู้ชมเหตุการณ์ความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นนะนะ
ครับ
โอ้ยังไม่หมดต่อเนื่องเลยนะคะ
ใช่
ไปดูครับที่โปรยเอาไว้คุณผู้ชมครับ
อืม
เอาไม้มาแล้วก็สอดเข้าไปในในไอ้รั้วลวดหนามหีบเพลงเรานะ
ค่ะ
ครับ
คือกะจะลากออกลากออกพอพี่ๆทหารมาใช่ไหมนะครับเข้ามาจะห้ามอ่ะมันกระทุ้ง
อืม อืม
มันกระทุ้งลักษณะตีคุณผู้ชม พี่ทหารไทยอดทนอดกลั้นนะเอามือรับ มือเจ็บไปเลยครับคุณผู้ชมมาดูช่วงนี้ฮะ
ค่ะ
ชาวกัมพูชาเนี่ยครับถือไม้นะครับเป็นไม้ท่อนนะยาวเมตรครึ่งถึงสองเมตรอ่ะ ทิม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 ลากลากยืดยืนตีตีครับผ่านแนวรั้วลวดหนามจะผลักดันทหารไทยนะครับที่ตรึงกำลังอยู่หลังแนวรั้วเนี่ยนะให้ออกจากตรงนี้บ้านหนองจานฮะ คุณผู้ชม โอ้ก็ถือว่าเป็นการใช้กำลังใส่ทหารเราแหละชาวกัมพูชายังตะโกนด่าด้วยตะโกนด่าและส่งเสียงขับไล่นะครับให้ออกไปจากจุดนี้ อ้างว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชานะครับซึ่งทหารไทยเนี่ยใช้แต่มือเปล่า นะแล้วก็จับเข้าไปที่ปลายท่อนไม้ที่คนกัมพูชากระทุ้งใส่ก็เจ็บสิครับนะเนี่ยก็พยายามดันกลับไปเพื่อป้องกันตัวแล้วครับไม่ให้ใช้กำลัง ชาวกัมพูชาคงได้ใจแล้วมั้งได้ใจแล้วทำแบบนี้ฮะ
បាទវាមកដាក់ដាក់បន្លាលួសនៅដីខ្មែរនៅនងច័ន្ទកោកោកោ
นี่แหละได้ใจใหญ่เลยได้ใจใหญ่เลยพอทหารดูเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะทหารเราใช้มือเปล่านะครับ โอ้แล้วไปไปลงข่าวไปไปใช้ข่าวเท็จบอกทหารเราเอาปืนไปแม่ ชาวกัมพูชานะครับยังขว้างปาสิ่งของใส่ทหารไทยนะฮะแล้วไม้ไล่ฟาดไล่ฟาดนะครับจนทหารไทยต้องถอยร่นก่อนนะครับเนี่ยทำให้ชาวกัมพูชาตรงนี้สบโอกาสนะครับเข้ามาทุบทำลายรั้วลวดหนามครับคุณผู้ชมดูอีกที
โอ้โฮดู ดู
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
อืม
คือม็อบหรือว่าฝูงชนบ้าคลั่งนี่แหละอาการจะเป็นอย่างนี้แหละนะตอนมันพีคๆอ่ะ
ครับ
ทหารไทยครับคุณผู้ชมฮะก็เคลื่อนนะครับไปวางกำลังเพื่อรักษาพื้นที่เอาไว้นะครับจากบริเวณแนวกั้นแล้วก็เรียกระดมกำลังเสริมเนื่องจากมีคนกัมพูชานะครับเพียบเลยครับตรงนี้ฮะว่าลุกล้ำเข้ามาลุกล้ำเข้ามาครับคุณผู้ชมนี่คือสถานการณ์ที่บ้านหนองจานครับ
ค่ะ
มันก็มีความยากลำบากในการตอบโต้ของทหารไทยเหมือนกันนะคุณผู้ชมว่าจะทำยังไงดีล่ะฝั่งนั้นเขาไม่ใช่ทหารนี่
อ่า
อืม
ฝั่งนั้นเป็นชาวบ้านเป็นผู้หญิงเป็นเด็กเอาไม้ตีหรือรั้วลวดหนามกันเนี่ย
อ่า
งั้นก็ต้องแก้เผ็ดแก้เผ็ดด้วยเครื่อง แอล แรด หรือว่าเครื่องขยายเสียงแบบนี้
อุ้ย
คุณผู้ชมรู้สึกมันเสียดหูไหม
อ่า
รำคาญไหมหนวกหูไหม
ดอม แล้วถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่นั้นแล้วฟังแบบต่อเนื่องยาวๆอ่ะ
โอ้ยมึน
อ่า
เออ
ไอ้เครื่องเนี้ยถ้าฟังนานๆเนี่ยอาเจียนได้เลยนะ
อ่า
รอ
แล้วถ้าเป็นเราเราทำไงเราอุดหูใช่ไหมหาอะไร
ใช่
ครับ
ปิดหู
เออแล้วเนี่ยแล้วที่ที่อุดจมูกอ่ะ
โอ้โหเพราะคุณ เพราะคุณอุดจมูกเฮ้ย
อ่าอ่า
ทำอะไรอ่ะทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
หรือเป็นเทคนิควะหรือเหมือนเราไม่รู้วะ
เออกลัวเสียงจะเข้าจมูกเหรอ
พี่หรือเขา เขาอาจจะกลัวเรื่องพวกอาวุธอะไรนะเคมีของเราหรือ
อ๋อ
อ๋อ
เปล่า
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
เออเขาอาจจะคิดจินตนาการไปถึงนู่นหรือเปล่า
พี่เบิร์ดเป็นแข่งคุ้นคุ้นหน้าไหมไอคนที่อุดจมูกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เคยมาตะโกนปะ
คนนี้ใช่ คนที่เคยตะโกน
ที่แบบ
Don't Thai to me อ่ะ
อ๋อเหรอ
เอ อ
Don't tie to me Don't tie to me ตอนนั้นอะ
อ๋อนี่ อ๋ออ๋อนี่นี่แสดงว่าไปแสดงทั่วหมดเลย
ใช่
อ๋อ
แกนนำคนนี้แกนนำคุณผู้ชมเครื่องที่ได้ยินเนี่ยไอเสียงที่ได้ยินมันมาจากเครื่อง
อ่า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 
แอล แรด ครับเครื่องขยายเสียงทางยุทธวิธีหรือว่า Long Range Acoustic Device เสียงคล้ายๆไซเรนเป็นการขับไล่กลุ่มผู้ชุมนุมชาวกัมพูชาที่มารื้อรั้วลวดหนามบริเวณบ้านหนองจานที่สระแก้วครับ อย่างที่เห็นคือบางคนอาจจะใช้วิธีป้องกันที่ ไม่รู้ทำทำไมนะก็คือเสียงมันเสียดหูอยู่แต่ดันปิดจมูกซะอย่างนั้น
อ่าอ่า
เออสงสัยกลัวอย่างที่พี่น้ำแข็งบอกว่าอ่ามันมีการปล่อยข่าวไง
ครับ อืม
ว่าไทยจะใช้
เออ
สารกัมมันตรังสีหรือใช้ปล่อยสารเคมีก๊าซพิษอะไรแบบนี้ มีทหารกัมพูชาบางคนก็ใส่หน้ากากกันก๊าซพิษด้วยนะบางคนก็ใส่หน้ากากอนามัยใช้มือปิดจมูกไว้แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปครับ
อืม
ทั้งนั้นที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องขยายเสียงให้ถูกคือปิดหูสิพี่ คลิปนี้เนี่ยสื่อกัมพูชาเอามาเผยแพร่แล้วก็บอกว่าเสียงที่พวกเสียมมันใช้เนี่ยก็คือ Long Range Acoustic Device อย่างที่ผมบอกไป แอล แรด มีความดังระดับ
อ่า
หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เดซิเบล สิ่งที่ร่างกายเราจะได้รับผลกระทบคือปวดหูปวดหูปุ๊บเวียนหัว
ครับ
อืม
เวียนหัวปวดหัวอาเจียน
อ๋อ
หายใจไม่สะดวกครับ
อ๋อมันไปกวนเนาะ
ใช่คุณผู้ชมฮะแล้วเครื่องนี้เนี่ยถ้าเครื่องขนาดใหญ่นะถ้าใช้กับเครื่องปั่นไฟมันจะส่งคลื่นเสียงไปได้สามกิโลเมตรนะ
อ่า
ราคาในสองล้านเลยแต่ถ้าเครื่องขนาดเล็กเนี่ยก็ราคา
ครับ
เจ็ดแสน ครับคุณผู้ชมซึ่ง คนไทยอาจจะคุ้น คุ้นคุ้นไอ้เครื่องนี้เมื่อสมัยมีการชุมนุมตั้งแต่ปีห้าสองพี่เบิร์ดน่าจะคุ้น
คุ้นคุ้น คุ้น
เออเออตอนนั้นพี่ไปทำข่าว
อยู่ในสนามข่าวใช่ไหม
ตรง ตรงสภาเก่าเนี่ยเราใช้เราเปิด
ครับ
อ๋อ
อยู่ตรงเนี้ย
เออ
อ่ะคุณผู้ชมครับนี่แหละฮะก็คือเขาเขาได้ยินนะ ได้ยินเสียงกวนมาทางหูก่อนเลยนะตอนแรกก็มือปิด
เออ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 
ครับ
หู
เออเออ
แล้วสงสัยเขานึกขึ้นได้นะครับผู้นำเขาเขาเขากล่อมทุกวันเนี่ยเฮ้ยระวังไทยใช้สารพิษไทยเฮ้ยเฮ้ยหรือว่ามันอุดจมูกดีกว่า
อ๋อ
คุณผู้ชมครับเลยมั่วกันไปหมดเลยนะฮะอุดหูอุดจมูกครับคุณผู้ชมกองทัพบกทันกระแสนะ
ครับ
เออ
โอ้
เออเนี่ยครับเอายุทธวิธี แอล แรด เนี่ยนะครับมาใช้กับ ชาวกัมพูชาใช่ไหมที่กองทัพบกทันกระแสเขาเอามาลงเนี่ยตรงนี้บ้านหนองจานนะครับก็มีนะฮะคุณป้าคนหนึ่งนะกองทัพบกทันกระแสเขาบอก ทำท่าเอามืออุดหูแล้วลุงคนหนึ่งก็เอามืออุดจมูกคนนี้แหละนะครับ โอเพจนะครับเพจก็ลงข้อความแซวยับเลยบอกป้าทำถูกแล้วคุณลุงอะปิดผิดที่
ครับ
แม่และชาวเน็ตชาวเน็ตไทยเนี่ยแสบไม่แพ้ชาติใดในโลกว่าไงรู้ป่ะ
เออเออเออ
เครื่องมารบกวนหูแล้วสูอุดจมูกเห็ดหยังเออนี่
เออ เออ
เออนะครับบ้างก็บอกว่าได้ผลครับล่าสุดสมองมันตีกลับสั่งให้ปิดจมูกแล้วเนี่ยฮะเอากองทัพบกทันกระแสนะยังให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องขยายเสียงโอ้พี่ต้องรบกวนดอมแล้ว
ครับ
ดอม
ฮะ
แอลแรดแอลแรดขอคำเต็มหน่อย
เมื่อกี้ที่บอกนะ
Long Range Acoustic Device ใช่ไหม
เฮ้ยถ้าธรรมดาอะคูสติกเนี่ยมันจะฟังสบายๆไม่เหรอ
เออมันจะรื่นหูนะ
เอออ่านะครับก็นี่แหละคุณผู้ชมฮะเป็นอุปกรณ์ระบบลำโพงแล้วก็อาวุธพลังเสียงนะครับ
เออ
หรือว่า
ที่สร้างเสียงความถี่สูงนะ
เออ
อ๋อ
อ่ะอ่ะสมมติเราพร้อมไหม
ครับ
แอลนัดมาเลยนะวิ่ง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 
เหม็นเหม็นเสียงเหม็นเสียงนี่เหรอ
ต้องอย่างนี้เหรอ
โอ้โห
คือไอ้ที่อุดจมูกเนี่ยเข้าใจแหละน้ำแข็งเชื่อว่าเข้าใจแหละว่าจะปล่อยสารเคมีมาแน่ๆคิด
เออ เออ เออ
อ๋อ
ไปเองแบบนั้น
ครับ
ป้าแกเฮ้ยถ้าเกิดมันมีกลิ่นแรงๆกระเทียมกระเทียมช่วยดับกลิ่นได้เอากะละมังมาเลยเหน็บกะละมังมาใส่กระเทียมมาเพราะว่าจะช่วยดับกลิ่นสารเคมีเดี๋ยวฝั่งไทยจะปล่อยมาแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้โห
อ๋อนี่ ការពារការពារគេផ្សែងពុលហ៎
ការពារ ចា ការពារផ្សែងពុល
ហាន អូនេះខ្ទឹមបងប្អូន
ចាខ្ទឹមព្រោះអីវាកំភ្លើងយើងអត់មានដល់ពេលនេះបានបានបានវាវារាយលបងលួសមក
បាទបាទ
រាយលបងលួសមកថាបងប្អូនជាប្រដ្ឋ
ខ្ញុំបានឡាយទេបង
ទៅមុខទៅមុខទៅមុខខ្ញុំជូនឈើជូនអីឲ្យកោះ
បាទ
ឲ្យកោះទៅខ្ញុំទាញដុំថ្មមកដុំប៉ុណ្ណេះបានខ្ញុំគប់ត្រូវក្បាលមួយនោះ
អូ
ដល់វាត្រូនត្រូនត្រូនមកបានវាបែកគ្នាទៅហើយវាវាយវាវាយវាយក គាត់ទៅ វាយដៃ
វាយ យកយកស្អីវាយ អូវាយ
យកគាត់វាយដៃជាបរដ្ឋ
វាយដៃប្រជាពលរដ្ឋយើងហ្នឹង
ចាហើយយើងបុកទៅហ្មងបុកបុកយកឈើបុកបុកខ្លួនវាក៏បុកដែរ
បាទបាទ
ខ្លួនវាក៏បុកបងលួសក៏បុកដែរ តែនេះ។
បាទបាទ
เป็นไง
น้ำแข็งน้ำแข็งก่อนเธอจะเล่าข่าวนี้
เออ
ถ้าไม่ได้ใช้พี่ขอนะ
พี่จะเอามาทำอะไร
ไอ้แบบเนี้ยนะทอดกระเทียมกับอะ
เออ
โอ้โห
ไรก็อร่อยเมื่อวานไอ้ต้อมเพิ่งกินไป
ครับ
ไอ้ปลาหมึก
อ่า
หมึกทอดกระเทียมใช้แบบนี้อร่อยมากเลยนะถ้าไม่ใช้ขอนะข่าวเนี้ย
อันเนี้ยไม่ได้ไปทำอาหาร
ครับ
อ้าว
แต่ตั้งใจว่าจะมากบกลิ่นมาดูดกลิ่นสารพิษที่ฝั่งไทยปล่อยมา
อ๋อเหรอ
อ๋อ
โอ้ยไม่รู้จะว่ายังไงคุณผู้ชม
อ้าวอ้าวอ้าวไม่เป็นไรก็เป็นความเชื่อภูมิปัญญาอ้าว
อ่าอ่าอ่าเขาก็เตรียมแล้วค่ะกะละมังมาเลยกระเทียมเต็มเลยอ่ะบุกแนวรั้วลวดหนามตรงบ้านหนองจานที่โคกสูงสระแก้ว
ครับ อืม
โอ้โหนึกถึงพี่เบิร์ดกระดอมจริงน้ำปลาพริกกระเทียม
อ่าใช่
โอ้โห
แล้วใส่อย่างเงี้ย
ใช่ เออ
ผมโกยแต่กระเทียมเลยนะ
แย่งแย่งกัน
เออ นี่แหละเดี๋ยวจะเอากระเทียมไปป้องกันแก๊สพิษป้องกันสารเคมีของทหารไทยเพราะว่ากระเทียมมันดูดสารเคมีได้ป้องกันพิษจากฝั่งไทยได้ไทยไม่เคยปล่อยเลย
อืม
ไม่เคยปล่อยสารพิษพูดจนไม่รู้จะยังไงละ แต่ก็อย่างว่าแหละต่อให้เราพูดยังไงก็ผู้นำเขาอะ
นี่ไง
ในเมื่อเขาบอกแบบนั้นน่ะ
นี่ไง
ก็กล่อมประสาทไปหมดแล้วตอนนี้ค่ะ
เออ
ป้าบอกด้วยนะว่าชาวกัมพูชาเนี่ยเนี่ยอะไรนะจะใช้ไม้ต่อสู้ใช่ไหมเมื่อกี้แล้วมันมีสื่อกัมพูชาเขาเอาคลิปมาโพสต์ผ่านทาง Facebook บอกว่า โจรสยามล้อมรั้วลวดหนามเพิ่มทำให้ประชาชนไม่พอใจนับพันคน ส่วนอีกคลิปค่ะคุณผู้ชมเป็นวัยรุ่นชาวกัมพูชาถือไม้โอ้ไม้งามไม้งามแบบนี้
โอ้
อืม
ไม้ยาว
ครับ
ไม่ได้เรียนลูกเสือนะอันนี้เขาจะไปรื้อรั้วลวดหนามตรงบ้านหนองจานแล้วก็บอกว่าชาวกัมพูชาทุกคนพร้อมสู้กับทหารไทยท้ายคลิปมีคุณป้าขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงแนวรั้วลวดหนามแล้วก็ถือขวานมา นี่คุณป้าคนนี้นะนี่นี่เห็นถือขวานในมือไหม
แก๊งขวัญซิ่งหรือเปล่าเนี่ย
คือจะเอาขวานนี้มาสู้กับทหารไทย
อืม
เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ใน TikTok ค่ะบอกว่า ประชาชนจังหวัดบันเตียเมียนเจย
อ่า
กล้าหาญสามัคคีสามัคคีพอ
อ่า
ครับ
อ่ะเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันเขาว่าแบบนั้น
ครับ
ไม้ยาวไม้งามขวานกระเทียม
อืม ครับ
อาวุธเด็ดของกัมพูชาสู้กับทหารไทยค่ะ
อ่า
แล้วที่เขามารวมตัวกันคุณผู้ชมคิดว่าเขามาแบบออร์แกนิกเหรอเขาจะมากันเองไหม
อืม อืม
อืม
มาพ่อแม่พี่น้องรวมตัวกันมาไม่ใช่เหรอสิเพราะไปปรากฏภาพทหารทหารที่ถอดเครื่องแบบออกไปปะปนอยู่กับฝูงชนคุณผู้ชมลองดูฮะ
เออ ค่ะ เอา
นี่ก็คือภาพเมื่อวานที่เราให้ดูกันนะคุณผู้ชมฮะที่เกิดขึ้นที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วช่วงเย็นละอันนี้ห้าโมงห้าโมงยี่สิบ ชาวกัมพูชารวมตัวประท้วงกันเยอะเลยครับแล้วก็มีไม้มี บางอย่างที่ใช้มาเป็นอาวุธได้เนี่ยหลายๆอย่างเขาก็ถือกันมามาเผชิญหน้ากับทหารไทย แล้วผู้ทำหน้าที่เป็นแกนนำการชุมนุม คือทหารกัมพูชาเองนั่นแหละแต่ว่าเขาถอดเครื่องแบบนะ สวมชุดเป็นพลเรือนครับ ที่ใส่เสื้อนั่นน่ะใส่เสื้อยืดดำอ่ะกางเกงยีนและหมวกชมพูคนนั้นแหละคุณผู้ชมยืนสั่งการเลยให้ชาวบ้านเนี่ยรวมตัวกดดันทหารไทยให้ออกจากพื้นที่แล้วพวกเขาก็พูดเป็นภาษากัมพูชาบอกตรงนี้คือ ดินแดนของกัมพูชาที่ทหารไทยเนี่ย มารุกล้ำเขา บางจังหวะชายฉกรรจ์คนนั้นที่เป็นแกนนำก็เข้าไปผลักทหารไทยด้วยนี่เอามือดันออกไปให้ออกไปจากบริเวณ ทหารไทยก็พยายามเข้าเจรจากับกลุ่มชาวบ้านด้วยความอดทนอดกลั้นนะ แต่ก็ไม่เป็นผลครับฝั่งกัมพูชาเขายังใช้การยั่วยุอยู่ ทหารไทยเองก็ต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐานเหมือนกันหลังจากนั้นพบว่ามีกลุ่มชาวบ้านที่เป็นกัมพูชาทั้งเด็กเล็กวัยรุ่นชายหญิงรวมไปถึงผู้ใหญ่ทยอยไปบริเวณแนวรั้วลวดหนามหีบเพลงครับที่ทหารไทยในกั้นเอาไว้ในพื้นที่บ้านหนองจาน เพราะแกนนำของฝั่งนั้นเขาประกาศให้ชาวบ้านมารวมตัวกันเพื่อกดดันและให้ยึดดินแดนมาคืน ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไม่ทิ้งอาวุธนะ ยังเอาไม้มานี่แหละนี่แต่ละคนมาคนละท่อนคนละท่อนแบบนี้ไว้ประจำกาย ล่าสุดทหารไทยเนี่ยแม้จะถอยออกมา ก็ป้องกันไม่ให้สถานการณ์มันบานปลายแต่ยังตรึงกำลังนะอยู่ใกล้ๆอย่างแน่นหนาเลยเฝ้าระวังหากเหตุการณ์มันรุนแรงขึ้นมาครับ